อ่า เอาครับครับอ้าวหนูหนูไหนก็ได้ใครก็ได้
ใครก็ได้ครับ อาจารย์ก็ได้ครับ
อาจารย์ก็ได้ครับ
อ่า
อ่า
เรียนเร็ว
มา
อ๋อ อันนี้จากโรงเรียนดาราสมุทร ศรีราชานะคะ
โครงการที่ได้รางวัลฮะ
โครงการที่ได้รางวัลคือโครงการมหัศจรรย์หญ้าแฝกอนุรักษ์อ่างเก็บน้ำบางพระค่ะ
ทำไมเราถึงเลือกหัวข้อนี้ขึ้นมาประกวด
ได้แนวความคิดจากไหนฮะ
ตอนแรกที่เลือกหัวข้อนี้เพราะว่าเขาบอกว่าให้ทำให้เป็นโครงการเยาวชนรอบอ่างเก็บน้ำบางพระ คราวนี้เราเราอยู่ในโรงเรียน อยู่ในเขตศรีราชาเราก็มองว่าอ่างเก็บน้ำบางพระเนี่ยเป็นอ่างเก็บน้ำที่ใกล้เคียงเราแล้วก็มีความสวยงามหลายๆอย่าง เราก็เลยเลือกที่จะทำที่อ่างเก็บน้ำบางพระ แล้วที่เราเลือกชื่อนี้เพราะว่าตอนแรกเรามองว่า ถ้าเราจะช่วยในด้านอนุรักษ์อ่างเก็บน้ำบางพระได้มันมันมีสารพิษมันมีอะไรต่างๆ ดังนั้นหญ้าแฝกเนี่ยมันเป็นตัวที่มันมีความมหัศจรรย์นะ ในการที่จะมาช่วยอนุรักษ์ในด้าน สารพิษอะไรต่างๆ อันนี้เดี๋ยวให้เด็กก็พูดตรงนี้เนาะ
อ่าให้ได้ให้เลยครับ
ว่ามันมหัศจรรย์ยังไง
พืชหลาย ๆ ชนิดนะคะ สามารถที่จะสร้างกระบวนการการคายระเหยได้ แต่หญ้าแฝกนะคะ นอกจากกระบวนการการคายระเหยแล้วหญ้าแฝกเนี่ยยังสามารถดูดซับสารเคมี ป้องกันการชะล้างหน้าดิน และเป็นที่สะสมของจุลินทรีย์ที่ดีต่อดินด้วยค่ะ แล้วก็ยังสามารถที่จะป้องกันขยะไม่ให้ไหลลงไปสู่น้ำในในแหล่งน้ำต่าง ๆ ได้ด้วยค่ะ
ครับวัตถุดิบที่มาหญ้าแฝกมาจากที่ไหนครับ
เราเอามาจากสำนักงานพัฒนาที่ดินค่ะ
อืมที่ที่ที่ศรีราชานี่เลย
มันอยู่มันอยู่ตรงไปทางหนองมนค่ะ อยู่ทางหนองมน
อืม
ซึ่งอันนี้เราก็ขอความอนุเคราะห์จากกรมพัฒนาที่ดิน ซึ่งก็โชคดีที่เราได้มา สามพัน ต้นเราก็เลย
อืม
ทำในแปลงขยายก่อนแต่จริงๆโครงการนี้มันก็ต่อมาอีกหลายๆโครงการคือ
ครับ
เป็นหญ้าแฝกนี้เราจะให้ความรู้กับคนในชุมชนกับนักเรียนกับผู้ปกครอง อันนี้นักเรียนก็เลยไปคิดว่าเราจะทำยังไง เขาก็เลยคิดเป็นไลน์บอทขึ้นมา
ครับ
นะคะ อันนี้ก็ ไลน์บอทเนี่ยเด็กเขาจะมีความรู้ด้านนี้เขาจะให้พูด
อ่า LINE Bot นะคะก็คือแชทบอทที่สามารถโต้ตอบกับผู้ใช้ได้อัตโนมัติตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ เราจึงนำเอาข้อมูลที่เราไปค้นคว้าและสัมภาษณ์มาค่ะ ใส่เข้าไปใน LINE Bot เพื่อจะนำ LINE Bot นะคะ ไปเป็นเครื่องมือในการให้ความรู้ แล้วก็ยังเป็นเครื่องมือในการสร้างจิตสำนึกให้กับคนในชุมชนด้วยค่ะ
ผลตอบรับเป็นไงครับประชาชนเพื่อเอ่อชาวบ้านมาร่วม
ค่ะเอ่อผลตอบรับที่ได้นะคะ ก็ค่อนข้างมีผลตอบรับที่ดีเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นนักเรียนหรือว่าจะเป็นผู้ประกอบการนะคะ นักเรียนก็ให้ความสนใจในโครงการของเรา แล้วก็มาร่วมโครงการของเราเยอะแยะเลยค่ะ
อ่ะสำหรับกิจกรรมในการเข้าค่ายเป็นยังไงบ้างครับเล่าลองเล่า
อ๋อเอาเล่า
อ่ากิจกรรมในการเข้าค่ายนะคะเอ่อวันแรกที่เรามาถึงก็ได้เริ่มเอ่อพบปะกับเพื่อนๆก่อนได้ทำความรู้จักกัน
คร่าว
แล้วก็หลังจากนั้นเราก็เริ่มเข้าฐานกันค่ะได้เล่นกิจกรรมสนุกๆอย่างเช่นให้เอ่อเรื่องไมโครพลาสติกนะคะได้ลองส่งไมโครพลาสติกจากทรายหรือว่าโฟมนะคะแล้วก็มาลองบำบัดน้ำเสียด้วยตัวเอง หรือว่าจะเป็นเรื่องเขื่อนหรือว่าเขานะคะป่าต้นน้ำค่ะ
แล้วโครงการนี้เป็นไงฮะกรมชลประทานได้ มีมาให้สนับสนุนอะไรเราบ้างครับ
ก็สนับสนุนเรื่องงบประมาณเลยค่ะงบเอ่องบประมาณเนี่ยเนี่ยเป็นหนึ่งในสิ่งสำคัญที่จะเอ่อช่วยในการทำพัฒนาโครงการค่ะ ซึ่งกรมชลประทานก็ให้ความช่วยเหลือเป็นอย่างดี ไม่ว่าจะในด้านเอ่อบุคลากรหรือว่าจะเป็นงบประมาณค่ะ
แล้วมีปัญหาอุปสรรคอะไรไหมครับ
ก็มีปัญหาอุปสรรคอยู่ค่อนข้างเยอะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอ่าเอ่อฝนฟ้าอากาศเอ่อตัวบุคคลหรือว่าอย่างอื่นค่ะ
แล้วมีวิธีแก้ไขยังไง
ก็ปรับปรุงแก้ไขปรับตัวให้เข้ากับสภาพอากาศหรือว่าเอ่อเปลี่ยนแปลง เอ่อการกระเอ่อบางกระทำบางอย่างกิจกรรมบางอย่างให้มันสอดคล้องกับสภาพอากาศมากขึ้นอะไรอย่างนี้ค่ะ
เป็นไงฮะแล้วท้ายนี้อยากจะมีอะไรฝากให้เอ่อผู้ที่จะมาร่วมโครงการแบบนี้เชิญชวนบ้างครับ
จะพูดไม่ออก
อ่าผู้ชายก็ได้เข้าใจ
อ๋อก็จริงๆอันเนี้ยเป็นโครงการที่ดีเราก็ฝาก อยากให้มีโครงการแบบนี้ต่อกับ เด็กๆและเยาวชนนะคะเพราะว่าจริงๆโครงการเนี้ยเราไม่ได้คิดว่าเราจะมาถึงขนาดนี้ตอนแรกเราก็ทำแค่หญ้าแฝกก่อนเราก็ทำไปพอเป็นไลน์บอร์ดแล้วเราก็เป็นแพลตฟอร์มที่จะไปส่งเสริมการท่องเที่ยวด้วยเพราะว่าอ่างเก็บน้ำบางพระเนี่ยมันเป็นแหล่งที่คนมาเที่ยวเยอะอยู่แล้วเสร็จแล้วนักเรียนก็คือทางสวทชก็ส่งอีเมลให้เราว่า จะส่งนวัตกรรมประกวดด้านท่องเที่ยวไหมก็เลยบอกว่าอ่ะงั้นเราจะทำต่อไหมก็เลยทำอีกโครงการขยายไปต่อเป็นโครงการส่งเสริมนวัตกรรมด้านท่องเที่ยวของอ่างเก็บน้ำบางพระซึ่งเราคิดว่าเราจะไปทำต่อถ้าสมมติเราได้เข้ารอบซึ่งซึ่งจะประกาศผล ในในเดือนธันวานะคะเราก็คงจะไปทำต่อแต่จริงๆเราทำไปส่วนหนึ่งแล้วเข้าไปอยู่ในไลน์บอร์ดแล้วนะคะแล้วก็ทำในโรงเรียนด้วยโรงเรียนเราก็ให้ความรู้กับนักเรียนซึ่งในวันที่สิบแปดเนี่ยทางโรงเรียนก็จะให้ นักเรียนเนี่ยเป็นวิทยากรให้กับคุณครูอีกประมาณ สามถึงสี่ร้อย ท่านเกี่ยวกับโครงการอนุรักษ์น้ำซึ่งมันเป็นโครงการที่ดีเพราะว่าเราเห็นว่าน้ำมันหายากแล้วเราก็ทำโครงการกับเด็กของเราให้รณรงค์กินน้ำให้หมดขวดให้ดื่มน้ำให้หมดขวดนะคะเพราะว่าเด็กเด็กส่วนใหญ่หรือหรือหลายๆคนที่เรามองเนี่ยกินดื่มน้ำหนึ่งขวดเนี่ยถือมาบางทีดื่มไม่หมดเราก็ทิ้งไป
อืม
เราก็เลยรณรงค์เด็กของเราด้วยนะคะให้ดื่มน้ำให้หมดขวดโดยถ่ายภาพเป็นแคมเปญสวยๆแล้วเราก็ให้รางวัลเดี๋ยวเราจะคัดเลือกจากเด็กที่ส่งในไลน์บอทเข้ามาเนี่ย แล้วก็มาคัดเลือกรูปที่สวยๆเราก็จะให้รางวัล เหมือนที่ประเทศจีนเขารณรงค์ให้ทานข้าวให้หมดจานเราก็เลยรณรงค์เด็กของเราให้ดื่มน้ำให้หมดขวดนะคะอันนี้ก็เป็นโครงการที่เราขยายผลมาต่อหลายๆจากจากหญ้าแฝกคือหญ้าแฝกเนี่ยเป็นจุดเริ่มก่อนแล้วเราก็ทำต่อมาอีกหลายๆโครงการ ค่ะ เราก็อยากฝากให้โครงการนี้มีต่อไปเพราะว่าเด็กพวกนี้เราไม่คิดว่าจะเป็นวิทยากรได้จริงๆแล้วเขาก็เป็นเด็กแค่มสองนะคะพอเราให้เขาโอกาสเขาเนี่ยเขาก็เป็นวิทยากรที่สามารถบรรยายให้เด็กนักเรียนประมาณครั้งหนึ่งเนี่ย สี่ร้อยคนเนี่ยในห้องประชุมใหญ่ๆทีนี้บรรยายให้เด็กแล้วเด็กฟังอย่างแบบมีความสงบเรียบร้อยไม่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 กระตือไม่ไม่วิ่งเล่นอะไรเลยเด็กจะฟังไม่ว่าเด็กเขาก็ไม่รู้ข้อมูลเกี่ยวกับอ่างเก็บน้ำอะไรในในในชุมชนถึงแม้ว่าเราอยู่ในบางพระแต่เราก็ไม่เคยที่จะรู้ว่าเอออ่างเก็บน้ำบางพระเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะคะพอเรามาทำตรงนี้เราก็เลยรู้ว่าเออมันมีอะไรดีๆเยอะนะคะซึ่งซึ่งชุมชนเองก็อาจจะยังไม่รู้นะเราก็เลยมีความรู้สึกเอออันนี้เป็นสิ่งที่ ก็น่าจะทำต่อไปเพราะว่าถ้าเราทำอย่างนี้ในอนาคตเยาวชนก็ก็จะเป็นผู้ใหญ่ในอนาคตก็ก็จะได้รักรักธรรมชาติรักสิ่งแวดล้อมของตัวเองหวงแหนนะคะถึงอันนี้ก็ได้มาถึงจุดนี้
ครับขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณ
ค่ะ